How it's supposed to be, but taking every day now by the skin of my teeth until I learn.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม xshot นะครับ เนี่ยเกม xshot เกมเดิมนะครับไม่อยากลงเกมอื่นเฮียแม่งไม่ดูกันนะครับโอเควันนี้มาอยู่กับ 12 อารามนะครับ พอดีว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เติมหรอกนะครับ ส่วนมากก็จะซื้อ M Point ไม่ก็ ออนเวลา 12,000 นาที แล้วก็มาลงพวก AI หาของฟรีนะครับ พวกเฟียยากเอาการ์ด drop ซี แล้วก็ อะไรว่า เนี่ยลงเฟียตำนานเอาพวกเซตบวกวิ่งนะครับ ที่จริงเกมนี้มันก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ก็แค่ลงพวก AI หาของฟรีเนี่ย แค่ใส่ชุด เซตเฟียตำนานแบบครบเซตแต่ก็ไม่น่าเกลียดแล้วเนี่ย มีแสงสีฟ้าด้วยเท่ไปเลยใช่ไหมล่ะ วิ่งก็ไวด้วยนะครับ แต่ว่าบัคบีหมดมัมมี่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้มันวิ่งเร็วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ มาลง อารามนะครับ พอดีว่าหลอมได้ปืนนี้มาไง <coughs> ได้ทั้ง30 วันนะครับ ถามว่าทำไมไม่ลง อะไรวะ ไม่หลอม 99 ชิ้นเอาของถาวรไปเลยล่ะ ก็พอดีว่า ออนไลน์ครบ 30 นาทีใช่ป่ะแต่ว่าบางวันผมลืมรับไง ก็เลยแบบโอ้โหเฮียพลาดเลยของถาวรนะครับ ก็เลยแบบ แบบนี้ก็ได้วะนะครับ ก็ พอดีว่ามันให้ระยะเวลามาประมาณ100 กว่าวันนะครับ น่าจะ105 วันไม่ก็110 วันนี่แหละนะครับ ช่วง 2-3 วันแรกแรกๆใช่ปะมันจะพลาดได้ไง แต่ว่าหลังๆมันจะพลาดไม่ได้ไง แล้วซึ่งผมก็มาพลาดตอนช่วงหลังๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข่าวมาว่าพวกโกงบันไดงูไปแก้ไขโค้ดอะไรเงี้ย ก็โดนแบนกันตึมเลยใช่ปะ <laughs> ตลกอะ <laughs> ไอ้เหี้ยเฉยเลยอะเป็นแบบ คือยังไงอะไอ้เหี้ย โดนแบบ โดนผู้เล่นโกงแก้ไขโค้ดบันไดงูนะครับ ไอ้เหี้ยโดนแบนเฉยเลยนะครับ มันก็คงจะมีพวกแบบ ไปปั๊มมาแหละ ไปปั๊มเอาเกมอะ สุ่มของถาวรนะ ผมว่ามันก็ต้องมีพวกหัวใสแหละแบบไปปั๊มกับตัวไก่แล้วก็สุ่มของเอาปืนถาวรแล้วก็เอาไปขายต่อเนี่ยเห็นปะผมว่ามันน่าจะมีคนคิดแบบนี้แหละแบบ ปั๊มแล้วก็สุ่มของถาวรได้สไน 8.5 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปขายต่อนะครับ ขายต่อแบบข้อมูลครบด้วยนะ ได้ราคาดีแน่เลยผมว่า วิธีสังเกตง่ายๆว่าเรารับของโจรหรือเปล่าเราก็ต้องดูครับว่าของในตัวกับโปรโมชั่นหน้าเว็บมันมีหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โหสุ่มครบ9ช่อง GP แม่งไม่มีของในตัวไม่มีโล่งๆไปเช็คโปรหน้าเว็บแม่งก็ไม่มีอะไรเลยก็นั้นไม่รู้เลยแหละ ถ้าเกิดซื้อกล่อง 16,000 ใช่ปะมันก็ต้องแบบไปซื้อจากพ่อค้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีของที่เปิดได้จากอันนั้นบ้างไงแต่ถ้า มันไม่มีก็แสดงว่าไปปั๊มมานะครับ ส่วนเรื่อง M point คนที่ไปซื้อ M point โจรมาก็โดนแบนตามๆกันไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามีหลักฐานหรืออะไรที่ยืนยันได้ว่าเราไปซื้อของโจรมา เขาก็จะปลดแบนให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปโกงมาใช้เองเราก็โดนแบนถาวรกันไปตามนั้นนะครับ มันก็ต้องมีพวกแบบไอ้เหี้ย สัตว์สมัครตัวไก่ <laughs> ไอ้เหี้ยสมัครตัวไก่ปั๊ม M ส่งของให้ตัวเราเอง แล้วพอตัวเราโดนแบนก็อ้างว่าผมไปซื้อ M จากโจรมาครับ ช่วยปลดแบนให้ผมทีส่งหลักฐานไปปุ๊บปุ๊บอ้าวได้ทั้งที่ตัวเองทำเองนะฮะ ไอ้เหี้ยโคตรฉลาด <laughs> โอเคเดี๋ยว อันนี้ มาลงอารามให้ลูกค้านะครับ พอดีว่ามาจ้างลงอารามอันนี้ขอมาลงยิงเองไง เพราะว่าปกติไอ้ลงอารามเนี่ยผมจะเป็นคนเอาไอดีมายิงไง แต่นี้เขาแบบ อาสาสมัครมายิงเองนะครับ ก็ถือว่าดีไปนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อเฟซมาดูนะ กันโซอันนี้กันโซสีส้มเวล10นะครับ เปลวไฟสีลุ้งกว่าจะหาได้ <laughs> แทบตายนะครับ ในเกมนี้ไม่ค่อยมีใครทักผมหรอก ผมเปลี่ยนชื่อนิวอีชื่อ M4 แม่ง ก๊อปเป็นแถบเลยแม่งก๊อปไปทำเหี้ยนะไม่รู้กูเอาชื่อนี้ ชื่อโคตรเสี่ยวเลยเหี้ย ชื่อเหี้ยนะตั้งไว้เฉยๆไอ้สัตว์ เปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อแล้ว นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจบรอบนี้ผมจะลองเปิดกล่องอารามดูมันได้อะไร อ๋อ โอ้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  แรงแรงโอ้โหเลือดเหลือ16แทบตาย เอา ยิงไปยิงไป ยิงแถวหน้าอกนะครับมันจะลดเยอะมากมากมาย เร็วเร็วเร็วเอาเลยเอาเลย ปั๊บเรียบร้อย ไปเฮีย <laughs> ตายไม่ตายโอ้โหไม่ทันว่ะ โอเค เราเวลาหมดจบเกม อันนี้ผม ไม่รู้ทำไมไม่มีเสียงก็ไม่รู้อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองเปิดกล่องดูนะครับลงไว้ตั้งหลายรอบ นี่แล้วนึง อันนึงอันนึง คันไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องดูนะ ไอเนี้ยหลอม100 ชิ้นไม่รู้ว่ามันได้อย่างอื่นนอกจากถุงมือหรือเปล่าเพราะว่าผมหลอมได้ถุงมือมานะครับ อยู่ไหนว่านี่ครับผม ได้รับค่าชื่อเสียงบวก20สลับปืนไปขึ้น นะครับ โอเคผมจะลองเปิดกล่องอารามดูว่ามีอะไรดีบ้างวะ ได้ M point อันนี้ผมมันเป็นเทคนิคนะครับ เป็นการดองกล่องแล้วมาเปิดทีเดียว มันอาจจะได้ของถาวรก็ได้ ไม่รู้อาราใหม่มันมีของถาวรหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจ Assault Rifle หลายกระบอกเหลือเกิน ขายเอา SP ครับผม เฉพาะบางปืนนั่นนะ Shotgun ขายอันเก่ามา ขายราคาไม่ค่อยดีไม่เท่ากับไอ P90 เลยนะครับ เอามาทั้งทีก็ โอ้โห เอา 30 วันมาให้กูบ้างเหอะ อันนี้ทำลายไป เอ้ย ไม่ต้องทำลายหรอกเฮียขายไป ให้ราคาดีนะครับ ไอ้แบบเนี้ย อันนี้มันขายไม่ได้ งั้นผมก็จะทำลายสัก2ชิ้นให้มัน เฮ้ย ขายไม่ได้ว่ะ ไอเทม M point 3,000 ใช่ป่ะ 3,000 M มั้งนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับดูจนจบด้วยแล้วกันนะครับ ก็บ่นอะไรนิดหน่อยอะไรนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ